บุคคลต้นแบบสร้างป่าสร้างรายได้ที่มีแนวปฏิบัติที่ดี สกรระดับอำเภอเมืองแม่ฮ่องสอน นายบุญศักดิ์ ตรีวิทย์ดิลก เป็นเกษตรกรที่อาศัยอยู่ในหมู่บ้านป่าคา ตำบลห้วยปูลิง อำเภอเมือง จังหวัดแม่ฮ่องสอน อายุ สี่สิบสอง ปี เข้าร่วมโครงการสร้างป่าสร้างรายได้ในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า โดยมีพื้นที่ทั้งหมด สี่ ไร่ ซึ่งแบ่งเป็น สอง แปลง คือแปลงที่ หนึ่ง จำนวน หนึ่ง ไร่ หนึ่ง งาน ห้าสิบสอง ตารางวา และแปลงที่ สอง จำนวน สาม ไร่ เก้าสิบหก ตารางวา ก่อนเข้าร่วมโครงการ พื้นที่ของนายบุญศักดิ์เป็นพื้นที่เปิดโล่ง เคยมีการปลูกข้าวไร่ และปล่อยให้เป็นพื้นที่รกร้าง การปลูกไม้ป่าและไม้เกษตรของนายบุญศักดิ์ มีการจัดวางรูปแบบตามชั้นเรือนยอด ดังนี้ เรือนยอดชั้นบน เรือนยอดชั้นรอง เรือนยอดชั้นไม้พุ่ม และเรือนยอดชั้นผิวดิน การดูแล นายบุญศักดิ์ ตรีวิทย์ดิลก เจ้าของแปลง และนายกิตติพงษ์ ชื่นสุขอารีกุล ครูประจำสสช.บ้านป่าคา ได้ร่วมกันวางแผนดูแลรักษาไม้ป่าและไม้เกษตร เพื่อเพิ่มอัตราการเจริญเติบโต การรอดของต้นไม้ มีการขยายพันธุ์กล้าไม้ เช่นกล้ากาแฟ การให้น้ำโดยประหยัดในช่วงหน้าแล้ง การใส่ปุ๋ยหมักที่ผลิตเอง ใช้วัสดุในพื้นที่ ลดการใช้ปุ๋ยเคมี การกำจัดวัชพืชและแมลง การดูแลรักษาโรคและแมลงที่เหมาะสมโดยใช้ภูมิปัญญาท้องถิ่น สกรระดับอำเภอเมืองแม่ฮ่องสอน มีการนิเทศติดตามการเจริญเติบโตและอัตราการรอดของต้นไม้อย่างต่อเนื่อง มีการปลูกไม้เสริม ปลูกซ่อม หลังจากที่พบว่าไม้ที่ปลูกมีอัตราการเติบโตต่ำ การจัดการผลผลิต นายบุญศักดิ์ ตรีวิทย์ดิลก ได้มีการจัดการผลผลิตตั้งแต่เริ่มเป็นสมาชิกโครงการสร้างป่าสร้างรายได้ ตั้งแต่ปีที่หนึ่ง จากการจำหน่ายกล้วยน้ำว้าให้กับพ่อค้าคนกลาง และการจำหน่ายผลกาแฟเชอรี่ ปัจจุบันได้มีการแปรรูปผลกาแฟเชอรี่ เป็นกาแฟกะลา โดยได้รับการสนับสนุนงบประมาณโครงการสร้างป่าสร้างรายได้ ตามพระราชดำริ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จากกรมการปกครอง งบประมาณทั้งสิ้น หนึ่งแสนสองหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยสี่สิบห้า บาท เพื่อใช้ในการจัดซื้อเครื่องสีกาแฟแบบมีตะแกรง พร้อมติดตั้งเครื่องยนต์ เครื่องสลัดเมือก และล้างเมือกกาแฟ พร้อมติดตั้งเครื่องยนต์ เครื่องวัดความชื้น ถังเก็บน้ำพลาสติก สองพัน ลิตร ปัจจุบัน นายบุญศักดิ์เป็นผู้ที่ช่วยในการบริหารจัดการ การแปรรูปผลผลิตกาแฟบ้านป่าคา สามารถสีเมล็ดกาแฟเพื่อจำหน่ายจำนวน ห้าร้อย กิโลกรัม กิโลกรัมละ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาท รวมเป็นจำนวนเงิน หกหมื่น บาท ภูมิปัญญาหรือนวัตกรรมที่ช่วยในการทำกิจกรรมภายในแปลง ภูมิปัญญาการอยู่ร่วมกันกับป่าของบ้านป่าคา มรดกแห่งความรู้ที่ผูกพันกับธรรมชาติ นายบุญศักดิ์มีวิถีชีวิตที่ผูกพันกับป่า เชื่อว่าป่าคือบ้าน แหล่งอาหาร และที่อยู่ของวิญญาณบรรพบุรุษ จึงมีความเคารพและดูแลรักษาป่าเป็นอย่างดี เลือกปลูกพันธุ์พืชที่เหมาะสมกับสภาพแวดล้อม และมีความหลากหลายเพื่อรักษาสมดุลของระบบนิเวศ รู้จักใช้ประโยชน์จากป่าอย่างคุ้มค่าและไม่ทำลาย เช่น เก็บหาของป่า ผลไม้ป่า พืชชั้นผิวดิน มีการทำพิธีกรรมเพื่อขอขมาต่อป่าเมื่อมีการใช้ประโยชน์จากป่า รายได้ที่เกิดขึ้นจากแปลงที่เข้าร่วมโครงการสร้างป่าสร้างรายได้ ในปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กลุ่มสมาชิกโครงการสร้างป่าสร้างรายได้บ้านป่าคา มีรายได้รวมเป็นเงินทั้งสิ้น เจ็ดหมื่นหกพันเจ็ดร้อย บาท นายบุญศักดิ์ได้เข้าร่วมเป็นสมาชิกกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการพึ่งพา และได้รับการคัดเลือกเป็นประธานกลุ่ม เป็นผู้ที่ผลักดันให้เกิดการรวมกลุ่ม ซึ่งปัจจุบันกลุ่มมีเงินทุนหมุนเวียนจำนวน สามแสน บาท
ขอบคุณโครงการสร้างป่าสร้างรายได้ขอบคุณกศนอำเภอเมืองจังหวัดแม่ฮ่องสอน ที่ สนับสนุนให้ ชีวิตผมที่ดีขึ้น ถึงทุกวันนี้ผมจะสร้างต่อไปครับขอบคุณครับ